กรมประชาสัมพันธ์เราน้องยิ่งอ้อม
ค่ะ
พร้อมจัดประชุมใหญ่นะครับนะนี่ที่จังหวัดภูเก็ตใช่ไหมเป็นการผู้นำสื่อของเอเชียแปซิฟิกเข้ารวมในการต่อต้านข่าวลวงนะครับ โดยกรมประชาสัมพันธ์เตรียมเป็นเจ้าภาพในการประชุมใหญ่ประจำปีนะครับของสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิกนะครับหรือ AIBD นะครับนะ
General Conference 2025 ค่ะ
นั่นแหละตัวย่อใช่ไหมตัวเต็มใช่ไหม
ค่ะ
19 ถึง 21 สิงหาคมนี้นะครับที่ภูเก็ตภายใต้แนวคิดพลังสื่อสร้างคนสร้างสันติสุข สู้สังคมรุ่งเรืองครับการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้สะท้อนถึงบทบาทความมุ่งมั่นของไทยในการเป็นศูนย์กลางความร่วมมือนะครับในการพัฒนาอุตสาหกรรมสื่อในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครับพร้อมทั้งยกระดับนะครับศักยภาพสื่อไทยให้แข็งแกร่งท่ามกลางความท้าทายของยุคข้อมูลข่าวสารที่ซับซ้อนปัญหาข่าวลวงนะครับหรือ fake news นี่แหละครับที่เป็นวาระระดับโลกครับ
ทั้งนี้ AIBD เนี่ยค่ะก็ได้จัดตั้งขึ้นภายใต้การสนับสนุนขององค์การยูเนสโกค่ะ มีภารกิจหลักในการพัฒนาบุคลากรด้านการแพร่ภาพนะคะแพร่ภาพกระจายเสียงสารสนเทศ และก็วัฒนธรรมในภูมิภาคค่ะ โดยส่งเสริมการแลกเปลี่ยนความรู้และก็ความร่วมมือระหว่างประเทศสมาชิก ซึ่งปัจจุบันนี้มีองค์กรสื่อมวลชนชั้นนำ 87 แห่งจาก 42 ประเทศ และก็เขตแดนเนี่ยเข้ารวมค่ะ เข้ารวมมาในประเทศไทยนะ โดยกรมประชาสัมพันธ์ในฐานะตัวแทนประเทศใน AIBD ก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านสื่อกับนานาชาติค่ะ
ครับการประชุมครั้งนี้ก็เป็นเวทีสำคัญในการหารือแนวทางแก้ไขปัญหานะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับนะ fact checking นะครับในการสร้างการเรียนรู้เท่าทันสื่อกับประชาชน ในการเสริมสร้างสันติสุขนะครับและความมั่นคงทางข้อมูลรับภูมิภาคและรับโลกนะครับที่นอกจากเป็นโอกาสในการแสดงศักยภาพความเป็นผู้นำด้านสื่อมวลชนแล้วยังช่วยยกระดับความสัมพันธ์นะครับกับประเทศสมาชิกพร้อมทั้งต่อยอดองค์ความรู้สู่เวทีโลกเพื่อพัฒนาสื่อไทยให้ก้าวทันนะครับกับการเปลี่ยนแปลงในอนาคตนะครับเราก็จะเห็นว่าเนี่ยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชายแดนไทยกัมพูชา
อืม
ในครั้งนี้เรายอมเรื่องของสื่อเนี่ยสำคัญมากๆโดยเฉพาะสื่อที่มันลวงนะ fake news ต่างๆนะ
เห็นทุกวัน fake news
เอ็นทุกวันแต่ว่านี่ทางด้านของประเทศเขาเองก็มีการประกาศว่าเรายิงแล้วชาววันนี้ใช่ไหม
อืม
ให้อพยพนู่นนี่นั่นนะครับอันนี้ก็พอเป็นระดับของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยได้มารวมกันหน้ารือเพื่อแก้ปัญหา
อืม ค่ะ
fake news ต่างๆนะครับ
ค่ะ